ธีรทร โดนชนาทิพย์จิ้มเอาบอลคืนกลับมาเอาครับกฤษดากฤษดาไหลสั้นๆมาจังหวะนี้เอาไงโนสดะคืน สัญชัย ให้ไม่ตรงแต่ก็ยังตามมาเล่นได้ครับสัญชัยขอขวาบ้างลูกนี้ปั่นโอ้โห สัญชัย นนทศิลาสองประตูต่อหนึ่งนาทีที่สามสิบสาม บี จี พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหลูกยิงของกิโยเม่พิโซลี่คิดว่าสวยแล้วครับแต่ลูกนี้ครับสัญชัยนนทศิลาครับปั่นโค้งเข้าไปเลยครับบอลผ่านมือนิวเอเทลิกเข้าไปอย่างสวยสดงดงามเลยครับ นี่ครับจังหวะที่เคลียร์บอลตอนแรกเนี่ยไม่ดีนะครับแล้วดูครับบอลก็ยังมาเข้าทางสัญชัยเพราะตอนแรกเนี่ยสัญชัยเนี่ยจ่ายให้ไม่ดีครับแต่ผู้เล่นบุรีรัมย์ก็เคลียร์มาไม่ดีครับแล้วสุดท้ายยังมาเข้าทางสัญชัยนนทศิลาครับแล้วดูครับบรรจงปั่นด้วยขวาบอลโค้งผ่านมือนิวเอเทลิกเข้าไปอย่างสวยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ยิงสวยมากครับ BG Pathum United ครับบุกนำอีกครั้งหนึ่งครับสองต่อหนึ่ง